สวัสดีค่ะวันนี้ก็สิมาวางแนวทางฮานอยให้คือเก่าค่ะ เมื่อวานนี่ เข้าตะ รูดเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี่เนาะ เมื่อวานเข้ารูดเข้า71เนาะ ค่ะ เข้า71เมื่อวานนี่ก็ออกตัวเก่าเนาะ ออก119ก็ซ้ำอยู่หั่นล่ะ อัน448ก็ออก VIP พร้อม ออกพิเศษแล้วก็ออก VIP เนาะ เมื่อวานนี่ ก็ ที่หาแนวทางให้ใหม่มื้อนี้ก็วันนี้วันที่7บ่ แม่นบ่มื้อนี้วันที่7แม่นบ่ โอ้มื้อนี้วันที่7วันที่7/3 2566วิ่งรูดทั้งสามน้อยเลยเด้อค่ะ เด้อบนล่างได้เลยเด้อค่ะ วิ่ง วิ่งสามร่องเก้าเนาะค่ะเนาะ ตัวเด่นจับคู่ให้ที่23 33 53 63 93 73ตัวร่องกับ29 39 59 69 79 99ค่ะ เบิ้ลก็มี33 99เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวทวนให้ฟังอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ23 33 53 63 93 73 29 39 59 69 79 99เปิ้ลก็มี33 99ค่ะเอา แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเอา นี่ค่ะ กดไลค์กดแชร์ไว้เด้อค่ะเด้อกดค่อยกดติดตามไว้ สิ หาแนวทางน้อยดีๆที่เด็ดมาให้ ผู้ใดมักก็ จัดบ่มักก็ผ่านได้เด้อค่ะ เด้อเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะ เด้อค่ะ แค่นี้ละค่ะแคปหน้าจอค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ